أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่รายการอ่านกุรอานไปให้ถึงตัรตีล ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 แล้วนะครับ ยังคงอยู่ที่เรื่องของมัด ต่อจากครั้งที่แล้ว ส่วนครั้งนี้จะมีมัดอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมทบทวนเรียนรู้กันได้เลยครับ ครั้งนี้เรายังคงอยู่ที่เรื่องของมัด ก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดของมัด ขอแสดงโครงสร้างของมัด ด้วยแผนผังต่อไปนี้ มัดมีสองประเภท คือมัดอัสลี มัดพื้นฐาน REU อ่านยาวสองฮะรอกะห์ และมัดอื่นๆที่เกี่ยวข้องอยู่ในมัดอัสลี ก็อ่านยาวสองฮะรอกะห์ มัดประเภทที่สองคือมัดฟารอี มัดฟารอีคือมัดที่อ่านยาวกว่าสองฮะรอกะห์ จะเป็น4และ6มัดฟารอีมีสองประเภท มัดที่เกิดจากฮัมซะห์ และประเภทที่สองเป็นมัดที่เกิดเนื่องจากสุกูล มัดเนื่องจากฮัมซะห์ มีสามมัด คือมัดมุตตซิลวาญิบ หรือเรียกสั้นๆว่ามัดวาญิบ มัดมุมฟาซิลจาอิซ ที่เรารู้จักกันในชื่อมัดจาอิซ และมัดซิละห์กุบรอ ซึ่งมัดทั้งสามนี้เราได้พูดถึงไปในครั้งที่แล้ว ต่อไปมัดเนื่องจากสุกูล ได้แก่ มัดอาริดลิสสุกูล มัดลีน และมัดลาซิม ในครั้งนี้เราจะพูดถึงมัดสองประเภทนี้ คือมัดอาริดลิสสุกูลและมัดลีน เรากลับไปที่มัดอัสลี มัดที่อยู่ในกลุ่มของมัดอัสลีคือมัดซิละซุกรอ เราได้พูดถึงไปแล้ว ในการพูดถึงมัดซิละกุบรอ ในครั้งที่แล้ว ต่อไปเป็นมัดบาดัล มัดอิวับ และมัดตัมกีน สำหรับในเบื้องต้นนี้ คงไม่จำเป็นอะไรที่เราจะต้องรู้จักชื่อ ในฐานะเป็นผู้อ่านอัลกุรอาน เราสนใจอยู่ที่เมื่อเห็นรูปลักษณ์ของมัดต่างๆแล้ว เราสามารถจะอ่านได้ถูกต้องเท่านั้นเป็นพอ ก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียดของมัด เรามาทบทวนมัดที่ผ่านมา รูปลักษณ์เป็นอย่างนี้ มีอักษรมัดแล้วมีฮัมซะห์ตามติดหลังมาในคำเดียวกัน ถ้าเป็นรูปลักษณ์นี้จะอ่าน4ถึง5ฮารอกะห์ ชาอะ ซูอุน อันนะซีอุ รูปลักษณ์นี้ อักษรมัด กับฮัมซะห์อยู่คนละคำ อนุญาตให้อ่านได้2หรือ4 5ฮารอกะห์ ลาอัสอะลุกุม หรือ2ลาอัสอะลุกุม ในข้อความนี้มีมัดอยู่สองที่ รอจาอูอิลา กับอิลาอะบีฮิม อ่าน4หรือ5รอจาอูอิลา อะบีฮิมหรืออ่าน2รอจาอูอิลาอะบีฮิม ฟีอัรฎิลลาห์ ฟีอัรฎิลลาห์ อนุญาตให้อ่าน4ถึง5หรืออ่าน2ฮารอกะห์ได้ แต่มีเงื่อนไขว่า ในการอ่านแต่ละครั้ง จะอ่านกี่ฮารอกะห์ ก็อ่านทั้งการอ่านนั้นทุกที่ที่เจอมัดนี้ มัดนี้หุกกลมเดียวกันกับมัด ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ รูปลักษณ์ของมัดนี้ หลังสรรพนามฮู มีมัดอยู่มีฮัมซาตามหลังมา อ่าน 2ละฮูอิควะ หรือ4หรือ5ละฮูอิควะ หรือสรรพนามฮี มี เครื่องหมายมัดอยู่บนยะตัวเล็กๆมีฮัมซะห์ตามหลังมาอีกคำหนึ่ง อะฮลิฮิอิลลา อะฮลิฮิ อิลลา ในครั้งนี้เราจะพูดถึงมัดอาริดลิสุกูล มัดนี้จะเกี่ยวข้องกับสุกูล จะเป็นมัดที่ เราจะอ่านหยุดอย่างไร รูปลักษณ์ของมัดอาริดลิสุกูล หลังอักษรมัดมีพยัญชนะที่มีสระ เมื่อหยุด สระจะถูกเปลี่ยนเป็นสุกูล ดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างชดีดุลอิกอบ อลิฟคืออักษรมัด มีบะ ตามหลังมาบะมีสระ อี หรือกัสรอ เวลาจะหยุด ก็เปลี่ยนสระกัสรอเป็นสุกูล อ่านว่าอิกอบ เหมือนบาสะกดกับกอฟ เพียงแต่แค่มีเสียงยาวขึ้นนิดหนึ่ง ก็บากอบเป็นกอบ สำหรับมือใหม่นะครับ เราจะใช้นิ้วช่วยในการนับฮารอกะห์ ลักษณะนี้นะครับ พับนิ้วลงมาตามจำนวนฮารอกะห์ เราจะเริ่มที่2ฮารอกะห์ ชดีดุลอิกอบ ชดีดุลอิกอบ4ฮารอกะห์ ถ้า6ชดีดุลอิกอบ เราจะเริ่มนับนิ้วที่เสียงกอ อิกอบนะครับ ดูตัวอย่างต่อไปครับ เอาฟูบิลอุกูด ที่เราจะพิจารณาก็คือ ที่ขีดเส้นใต้อูกูด ในคำนี้วาวเป็น อักษรมัด มีดาล ดีตามหลังมา จะหยุดก็เปลี่ยน กัสรอเป็นสุกูล อ่านว่าเอาฟูบิลอูกูด เราจะเริ่มนับกันที่กูนะครับเมื่อออกเสียงกู เอาฟูบิลอูกูดสอง เอาฟูบิลอูกูดสี่ เอาฟูบิลอูกูดหก ตัวอย่างต่อไป มาดูว่าถ้าท้ายคำมีตันวีน อาซีมุน จะหยุดอย่างไร ก็ลักษณะเดียวกันพิจารณาที่ ยะเป็นอักษรมัด มีมที่ตามหลังมามีตันวีนมุน ก็เปลี่ยนจากตันวีนเป็น สุกูล อ่านความยาวได้เช่นเดียวกัน2หรือ4หรือ6แต่ขอย้ำว่า จะอ่าน2ก็อ่าน2ไปตลอด ที่พบกับมัดนี้ หรือใครจะอ่าน4ก็4ไปตลอดที่อ่านในครั้งนั้นๆส่วนครั้งอื่นว่ากันที่หลัง ส่วนจะ6ก็ ในครั้งนั้นอ่าน6ก็6เจอตรงไหนก็อ่าน6อาซาบุนอาซีม2อาซาบุนอาซีม4อาซาบุนอาซีม6ทีนี้มาดู เอา ตันวีนอินบ้าง ที่คำว่าซิรอติมมุสตะกีมกีม ยะเป็นอักษรมัด มีตันวีนมิน เปลี่ยนตันวีนเป็นสุกูล อ่านว่า ซิรอติมมุสตะกีม ลองอ่านนะครับ2ซิรอติมมุสตะกีม ซิรอติมมุสตะกีม4ซิรอติมมุสตะกีม6 เราดูหยุดที่ตันวีนอุนกับอินไปแล้วทีนี้มาดูว่าถ้าอัน จะหยุดอย่างไร ชัยอัน หยุดเป็นชัยอา บีนาอัน หยุดเป็นบีนาอา ก็คือเปลี่ยนจาก อันเป็นอา อันยาวได้แค่สองฮารอกะไม่ยาวกว่านั้น ทีนี้มาดูคำที่มีตันวีนอยู่บนตากลม อันอุนอิน จะหยุดอย่างไร เราจะหยุดโดยหยุดเป็นฮาสะกด เพราะฉะนั้นคำนี้ จะอ่านว่าวะซียะห์ มัฆฟิเราะห์ ซอดะกอฮ์ ส่วนถ้าเป็นตาแบน สมมติว่าเราจำเป็นจะต้องหยุด เนื่องจากหมดลมหายใจ ไปไม่ถึงอัลลอฮ์ เราจะหยุดเราะห์มะห์ได้ไหม ก่อนอื่นเปลี่ยนสระเป็นสุกูล ตอนนี้มาดูว่ามีมอาตา เราอ่านว่ามัด เพราะฉะนั้นจะเจอ ตาแบบนี้ ก็ต้องหยุดว่ารอห์มัต ต่อไปมาดูตัวอย่างของมัดอิวับ คือมัดที่ตันวินอัน หยุดเป็นอา อินนัลลอฮะกานะอะลีมันฮะกีมา อินนัลลอฮะกานะตะวาบัรเราะฮีมา فآتوهن أجورهن فريضة ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ส่วนตัวอย่างก่อนหน้านี้ ฟารีฎอห์ไม่ใช่มัดอิวัตนะครับ أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. ต่อไปมาดูตัวอย่างของมัดอาริดลิสุกูล ผมจะอ่านสองครั้ง ครั้งแรกจะอ่านหยุด ส่วนครั้งที่สองจะอ่านต่อเนื่องกับประโยคหลัง ท่านก็ใช้นิ้วนับฮารอกะห์ไปด้วยนะครับ เราจะหยุดที่6ฮารอกะห์ وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق قل أطيعوا الله والرسول قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. มัดต่อไปคือมัดลีน รูปลักษณ์ของมัดลีนก็คือ วาวหรือยาซากินะ หรือวาวยาตาย พยัญชนะที่อยู่ก่อนหน้าวาวหรือยะ มีสระฟัตฮะหรือสระเสียงอา ให้อ่านอย่างนุ่มนวล จะอ่านยาว2หรือ4หรือ6ฮะรอกะห์เมื่อหยุด ตัวอย่าง คำนี้อัลยาม วาวตาย ก่อนหน้าวาวมียะมีสระอา อัลยา ม อัสซา นาวม ทีนี้ยาตายบ้าง พยัญชนะก่อนหน้ายามีสระ ฟัตฮะหรือสระเสียงอา ฟิอะตัยน อัลไอ น ชัย ตัวอย่างของมัดลีน وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب. ถ้าอ่านต่อเนื่อง وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
ตัวอย่างนี้จะอ่านสองครั้ง ครั้งแรกจะอ่านหยุดทุกอายะห์ ซึ่งจะต้องอ่าน6หรือ4หรือ2ในที่นี้จะอ่าน6ฮารอกะห์นะครับ ส่วนอ่านครั้งที่สองจะอ่านต่อเนื่องไม่หยุด ท่านนับฮารอกะห์ไปด้วยนะครับ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ทีนี้อ่านต่อเนื่อง ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. كل نفس ذائقة الموت. ถ้าอ่านต่อเนื่อง كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العلي العظيم. ท่านผู้ชมครับรายการครั้งนี้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้ายังคงอยู่ที่เรื่องของมัดอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์